โรงเรียนธารน้ำใจ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 295 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 18 คน บริหารงานโดย นายคูณสมบัติ นารินรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีรูปแบบการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรมน้ำใจโมเดล น้ำใจโมเดล เป็นนวัตกรรมที่สร้างวิธีการเรียนรู้ใหม่ ผ่านกระบวนการจิตศึกษา ICT PBL และ PLC ที่เน้นการมีส่วนร่วม นำมาใช้ในการแก้ปัญหา และเสริมสร้างมาตรฐานการบริหารจัดการของผู้บริหาร การจัดการเรียนการสอนของครู และคุณภาพของการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณธรรม ประกอบด้วย กิจกรรมจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ โรงเรียนธารน้ำใจ สนับสนุนให้นักเรียน เป็นบุคคลแห่งการเป็นผู้ให้ เห็นความสำคัญของสาธารณประโยชน์ มีความรักในสถาบัน ปฏิบัติตนตามวิถีธารน้ำใจ คือการปรนนิบัติสถานที่ในตอนเช้า ก่อนกิจกรรมหน้าเสาธง เริ่มต้นวันอย่างมีความหมาย กิจกรรมโรงเรียนสวยด้วยมือเรา เพื่อปลูกฝังนิสัยรักความสะอาด และเป็นระเบียบเรียบร้อย การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ดูแลรักษาความสะอาดเรียบร้อย ตามสถานที่สาธารณะ การปลูกป่าตามโครงการพระราชดำริ การร่วมกิจกรรมของชุมชน การเยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุ การร่วมกิจกรรมทางศาสนา และงานประเพณีต่างๆของชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กิจกรรมสภานักเรียน เป็นนกลไกสำคัญที่ช่วยพัฒนาโรงเรียนตามกระบวนการนิติธรรม และเป็นการปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม ความเป็นประชาธิปไตย มีจิตวิญญาณในการใช้ธรรมาภิบาล เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติ เป็นต้นกล้าประชาธิปไตยที่มั่นคง เข้มแข็งของสังคม มีการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนตามระเบียบ ข้อบังคับที่เน้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมส่งเสริมการนำหลักธรรมาภิบาลสู่การปฏิบัติได้แก่ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือของสภานักเรียนกับสถานศึกษาอื่นๆ ในการทำบันทึกข้อตกลงร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาให้มีความยั่งยืนตลอดไป นอกจากนี้ได้ดำเนินการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยมีมาตรการที่มุ่งเน้นให้เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เกี่ยวข้อง อย่างยั่งยืน ได้สร้างภูมิคุ้มกันนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนธารน้ำใจ ได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยการเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาค ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบนครพนมโมเดล ที่สร้างวิธีการเรียนรู้บนฐานชีวิต โดยใช้รูปแบบน้ำใจโมเดล สู่การพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้และคุณภาพชีวิตของนักเรียนโรงเรียนธารน้ำใจ ด้วยจิตศึกษาเยียวยารักษาแผลใจสำหรับนักเรียนที่มีบาดแผลในใจ ที่ครูมองไม่เห็น นักเรียนมาโรงเรียนด้วยสภาพจิตใจที่ไม่พร้อม ส่งผลให้นักเรียนไม่พร้อมที่จะเรียนรู้ ไม่พร้อมที่จะเรียนกับเพื่อนๆ จิตศึกษาเพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่มีบาดแผลในใจ โดยการนั่งล้อมวงที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ปลอดภัย และสร้างความไว้วางใจ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความมีคุณค่า มีตัวตน ทุกคำพูด ทุกการแสดงออก ทุกความคิดเห็น จะได้รับการยอมรับ การชื่นชม จากคุณครูและเพื่อนๆ จากการเรียนรู้แบบบูรณาการด้วย PBL ส่งผลให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการด้วย PBL ได้แก่ หน่วยเห็ดน่ารู้ หน่วยข้าวจี่ PBL หน่วยผ้าคลอสขับ หน่วยยางพาราพารวย หน่วยผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมดังกล่าว เป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างการพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดการเรียนรู้ มีทักษะอาชีพที่สามารถนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้ และยังส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนนำรายได้ที่ได้ออมเป็นเงินออม ฝากกับบัญชีธนาคารตามโครงการธนาคารโรงเรียน จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนธารน้ำใจ ประสบผลสำเร็จด้วยดี มีผลงานเชิงประจักษ์ ชุมชนและหน่วยงานอื่นยอมรับ
คือโรงเรียนธารน้ำใจ เป็นโรงเรียนที่ เห็นแล้วชื่นใจครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับ ท่านผอ.และก็คุณครูทุกคนช่วยกันสร้างโมเดลโรงเรียน โรงเรียนเรียกว่าน้ำใจโมเดลครับมีโมเดลในการทำงาน เป็นภาพรวมที่ทำงานร่วมกัน แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นโรงเรียนที่เน้นเรื่องจิตอาสานะครับ เรื่อง PBL PLC นะครับกิจกรรมดีมากชื่นชมครับ
คุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งยิ่งชาติพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน